สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมวิรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai ในช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ ช่องของคนที่ชื่นชอบในกีฬาการต่อสู้ วันนี้ครับมวยไทยรีวิว พาไปดูเกมระหว่างสแตมกับจูลี่ครับ เป็นชกในกติกา MMA นะครับศึก One Next Generation เพื่อนๆหลายคนคงพอจะทราบผลกันอยู่แล้ว แต่ว่าใครยังไม่ได้ทราบผลนะครับ มาดูไปด้วยกันศึกมวยไทยพรีวิว ความฝันของสแตมในการเป็นแชมป์สามอย่างนะครับ ย้ำอย่างที่เคยบอกกันไว้นะครับว่ารายการ MMA แบบนี้สแตมตั้งใจเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าเขาอยากจะได้แชมป์สามแบบนะครับ ก็คือมวยไทย คิกบ็อกซิ่ง แล้วก็ MMA ซึ่ง MMA เขายังไม่เคยได้ เพราะฉะนั้นแล้วไฟต์นี้ก็จะต่อยแบบนิ่งๆ แล้วก็วางแผนเกมมาดีครับ จูลี่ครับยกที่หนึ่งดูท่าทางจะไม่เกรงกลัวครับ ยกหนึ่งเป็นเกมที่สูสี ทั้งสองฝ่ายก็ดูใจกันในช่วงแรก แต่ว่าจูลี่เนี่ยไม่กลัวเลยครับเดินเข้าหาก่อน ส่วนสแตมครับพยายามเล่นวงนอก จูลี่ก็พยายามเข้าปล้ำในวัดพละกำลังแล้วก็ดาวครับดาวสแตมลงมาได้หนึ่งครั้ง แต่ว่าสแตมนั้นกลับลุกขึ้นมาได้ก่อน หมดยกหนึ่งไปแบบไม่มีอะไรครับ หมดยกหนึ่งนะครับทำความรู้จักกันมากขึ้นหน่อยครับสแตมอายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรครับสไตล์การชกก็มวยไทยจากประเทศไทย ส่วนคู่ชกคือจูรี่เมซาบาบาครับจากประเทศบราซิลการต่อสู้ก็เป็นคิกบ็อกซิ่งส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรอายุมากกว่าสแตมครับอายุ ยี่สิบแปด ปี ยกที่สองนะครับถือเป็นยกที่ดีเช่นกันครับเกมเริ่มเปิดมากขึ้นมีจังหวะสาวหมัดครับแล้วก็ล้มลงไป ยอมรับครับเกมบนพื้นในจูรี่พยายามที่จะทำไม่ได้นะครับส่วนสแตมนี่ก็พยายามจะเล่นวงนอกทำสแตมล้มได้ในช่วงนี้ครับแต่ว่าบอกเลยว่าไม่ง่ายครับเพราะว่าสแตมนั้นพลิกขึ้นมาได้ แล้วก็เหมือนว่ายกที่สองในสแตมจะมีภาษีมากกว่านิดหน่อยนะครับสำหรับการรวมคะแนน อธิบายกติกา MMA หน่อยนะครับการให้คะแนนนั้นจะมีทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าภาคพื้นนะครับล้มลงไปแล้วสามารถกลับขึ้นมาได้ก็มีแต้มหรือว่าทำให้คู่ต่อสู้ล้มลงไปได้ก็มีแต้มนะครับเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันหน่อยนะครับนี่ครับสแตมเตะขวาไปครับนี่ก็พยายามต่อยหมัดสาวโดนหน้านะครับต่อยโดนนะครับเนี่ย แล้วก็พยายามที่จะทำให้ล้มแล้วลูกนี้ครับลูกที่เป็นแต้มครับพุ่งมาทุ่มลงครับอย่างนี้ได้แต้มนะครับส่วนดูการพลิกกลับของสแตมครับอย่างที่เราได้ดูกันครับพลิกกลับขึ้นมาได้ก็เป็นแต้มเหมือนกันนะครับถือว่า control คู่ต่อสู้ได้ดีครับแต่ว่ามันต่อยหมัดตรงนี้เลยครับเป็นภาษีเป็นยกที่ดีของสแตมเลยครับสุดท้ายจูลี่ก็พยายามเดินเลยครับเพราะว่าโดน control ไปเยอะครับเนี่ยโดนสแตมเตะหัวไปหนึ่งฉาดครับพยายามต่อยแล้วก็สุยครับไม่โดนครับหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลยครับรูปเกมสแตมถอยตั้งรับแล้วก็จูลี่ทำไม่ได้ครับเนี่ยลูกเดิมลูกอาหารต้องลมนะครับ โดนมาก็โดนกลับครับหลังจากนั้นจบเกมก็เป็นสแตมครับที่สามารถควบคุมเกมไว้ได้แล้วก็ชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์ครับและนี่ก็คือรายการมวยไทยรีวิวจากช่อง YouTube Sor phattanachai ครับสรุปผลมวยนะครับนำมาย่อสั้นๆให้เพื่อนๆได้ดูกันสรุปรูปเกมต่างๆครับท่านเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ถ้าชื่นชอบนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับเติบโตไปด้วยกันกับช่อง Sor phattanachai เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับผู้ใดมักในสิ่งเดียวกันชื่นชอบในเรื่องของกีฬาการต่อสู้เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อนะครับ